คลิปที่สองค่ะคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ เพื่อดูแนวทางนะคะ มื้อนี้ลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาขอสวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมสุขสบายดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนา ห้า เซียนค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ค่ะ คลิปที่หนึ่งลงไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่สองค่ะ คุณผู้ชมสำหรับผู้ติดตาม เขามาชม เขามาเบิง เขามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกับจินตนา Channel เข้ามาตลอดนะคะ คุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ดูแนวทางก็ขอให้ปังเด้อค่ะ คุณผู้ชมทุกๆแนวทางเลยค่ะ จินตนาอยากให้ทุกคนมันมานรวยๆทุกคนเนาะค่ะ ให้เบิดหนี้เบิดสินทุกคน ทุกคนคือสิมีรอยยิ้มกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาก็ยินดีนำดีใจนำกับคนที่ไปลาวพัฒนาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่งแปด ปังๆกันแล้วเนาะค่ะ มาตามต่อมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม ได้แล้วก็ได้อีกเนาะค่ะ คุณผู้ชมมาหมานแล้วหมานอีกค่ะ เรารวยๆกันค่ะ จะได้หมดหนี้หมดสินกันเนาะค่ะเนาะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ สุขกายสุขใจค่ะ คุณผู้ชมอยู่ดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ เข้าไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากมาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชม มาดามคำนวณวันนี้ให้มาวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ค่ะ วิ่งรูดเก้ากับศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าสองศูนย์สอง เก้าสามศูนย์สาม แล้วก็เบิ้ล เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ จับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สาม แล้วก็ เก้าเก้าศูนย์ ค่ะ คุณผู้ชมเน้น เก้าศูนย์สอง ค่ะ สามตัวเน้น เก้าศูนย์สอง นะคะ แล้วก็สองตัวค่ะ เน้น เก้าสองศูนย์สอง เก้าสามศูนย์สาม เป็นตัวเน้นค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ ของมาดามคำนวณนะคะ งวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วให้มา เก้า กับ ห้า ค่ะ เข้าตัวเด่นตัวหลุดเนาะค่ะ ตัวจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไปต่อเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ของอาจารย์ค่ะ ของหมอตีปากน้ำงวดที่แล้ว หมอตีปากน้ำบ่ได้ลงนะคะ คุณผู้ชม จินตนาบ่ได้ลงให้เพิ่นหรือเปล่านะคะบ่เห็นนะคะ คุณผู้ชมนี่ จินตนาก็ลืม เอาค่ะ คุณผู้ชม ของหมอตีปากน้ำค่ะ วันนี้ให้มาสองกับสี่ค่ะ จับคู่ให้หนึ่งสอง สามสอง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง เก้าสองค่ะ สี่หนึ่ง สาม สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้าค่ะ ระวัง สี่สอง แล้วก็แปดสองค่ะ จับคู่ให้สามตัวค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะของเซียนสกลค่ะ ของเซียนสกลคนอุดรนะคะ คุณผู้ชมเซียนอุดรเซียนนะสกลคนอุดรค่ะ มาเปิดตัวที่นี่ค่ะ คุณผู้ชมไม่ลงช่องอื่นแล้วนะคะชงลงที่ช่องจินตนา Channel นะคะ ของเซียนสกลค่ะ ค่ะเซียนสกลให้มาวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมเด่นวิ่ง สี่กับสองค่ะ วิ่งสี่กับสอง จับตัววินค่ะ คุณผู้ชมสี่สองมาวินกันกับหนึ่ง เจ็ด แปด เก้าค่ะเพิ่นจับคู่ให้สี่สอง สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปดแล้วก็สี่เจ็ดค่ะเป็นตัวเน้นพร้อมเด้อค่ะคุณผู้ชมส่วนตัวรองค่ะสองหนึ่ง สองเก้า สองเจ็ด สี่สี่แล้วก็สองสองค่ะ จับคู่ให้สามตัว สามหางค่ะสี่หนึ่งสอง หนึ่งแปดเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าแปดค่ะคุณผู้ชม เจ็ดเก้าแปด เหมือนจินตนาฝันล่างๆอยู่ค่ะคุณผู้ชมต้องเข้าสามตัวแน่ๆค่ะมื้อนี้เนาะค่ะหลังจากที่หลุดมาสองงวดค่ะคุณผู้ชมไอ้หลุดมาหนึ่งงวดค่ะงวดข้ามไปคุณเข่าอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาไม่เข้าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาจับคู่ให้เก้าหกหกเก้าสั่นค่ะคุณผู้ชมเก้ากับศูนย์กระตัดหางออกซะนี่ก็เป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ซะเนาะ จะได้เข้าค่ะคุณผู้ชม <laughs> จินตนาก็บอกไปนะคะเอาค่ะคุณผู้ชมไปต่อค่ะกับปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะให้มาวันนี้ค่ะวิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหนึ่งหาตรงกับจินตนาเลย เอาค่ะคุณผู้ชม วิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้าค่ะ เพิ่นเน้นศูนย์ค่ะคุณผู้ชมจินตนาเลขขีดเส้นใต้เพิ่นศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าค่ะเพราะว่าเพิ่นเน้นตัวนี้เนาะงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมอันนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แคปหน้าจอของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะปู่ที่ให้แนวทางมาว่างทางช่องจินตนา Channel ค่ะ อ่ามาว่างให้เป็นแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมแค่แนวทางเท่านั้นนะคะงวดที่แล้วเพื่อนให้มาหกกับเจ็ดค่ะคุณผู้ชมไม่เข้าค่ะ ไปต่อค่ะที่ปู่โคราชนะคะปู่โคราชให้มาค่ะ ปู่โคราชให้มาวิ่งแปดกับเก้าค่ะ แปดกับเก้าจับคู่ให้ค่ะเพิ่นเน้นแปดด้วยค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดเน้นแปดค่ะจับคู่ให้เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าห้า เอ่อ เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า อืม จินตนาเห็ดถูกป่ะเนี่ยเจ็ดสี่เก้าสี่ป่ะค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมสงสัยสิเป็นเก้าสี่ค่ะคุณผู้ชมจินตนาเห็ดผิดนะคะ เก้าสี่ ค่ะ แนวทางของปู่โคราชค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม อ่า งวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมบ่เข้างวดนี้แคปหน้าจอเลยค่ะ ขอให้หมานขอให้ปังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel เพื่อดูแนวทางค่ะ ขอให้แนวทางที่คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้นะคะลาวพัฒนาพาคุณผู้ชมปังปังมันหมานทุกคนเด้อค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสำหรับคอมเมนต์สำหรับคำติชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ นะคะขอให้หมานให้ปังเด้อแล้วก็สิไปต่อโดยรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมเลขวิ่งเงินล้านนะคะ วิ่งเงินล้านมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมจินตนาประท่านในลงให้ย่านคุณผู้ชมลืมค่ะ จินตนาเลยบ่ฟ้าวลงนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ให้คุณผู้ชมปังๆรวยๆโชคดีทุกท่านนะคะ ตามต่อคลิปต่อไปเป็นรัฐบาลไทยค่ะ เลขวิ่งเงินล้านต่อด้วยของเซียนระยองนะคะ คุณผู้ชมเซียนระยองค่ะ ให้เลขที่ดังมากค่ะ คุณผู้ชมหาซื้อลอตเตอรี่ไปได้แล้ว เอาค่ะ แค่นี้สวัสดีค่ะ